ดูกันต่อนะครับที่ข่าวของทางธนาคารกรุงเทพกันบ้างครับ ตอนนี้กำลังต่อยอดความร่วมมือนะครับฮ่องกงอาเซียนเพื่อหนุนเศรษฐกิจให้เติบโตนะครับไปดูข่าวนี้ ทางด้านดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์นะครับกรรมการบริหารของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนครับกล่าวในการประชุมสุดยอดฮ่องกงอาเซียน สองพันยี่สิบสอง ผ่านระบบ video conference นะครับที่จัดโดย South China Morning Post นะครับที่ฮ่องกงว่าสถานการณ์ปัจจุบันในปัญหาโควิด สิบเก้า ได้คลายตัวลงมาแล้ว เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยี ด้วยการสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคนะครับที่จะเป็นส่วนสำคัญสำหรับการเติบโตในอนาคต โดยเฉพาะความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนและอาเซบนะครับก็คืออาเซียนบวกจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ดังนั้นครับก็เสนอความเห็นไว้ สาม แนวทางนะครับอย่างแรกคือการเติบโตอย่างก้าวกระโดดจากความร่วมมือด้านการเงินการค้าการลงทุนต้องมีการกำหนดเป้าหมายและแนวทางการดำเนินงานใหม่ สอง คือฮ่องกงและอาเซียนควรทบทวนเรื่องของการเชื่อมโยงทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างกันนะครับโดยอาจจะมีแนวทางการขยายความร่วมมือเพื่อขยายปริมาณการค้าความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคห่วงโซ่คุณค่าตลอดจนทักษะของแรงงานและ สาม ครับอาเซียนยังให้ความสำคัญกับประเด็นด้านสังคมและวัฒนธรรมร่วมกันในฐานะที่เป็นพลเมืองของอาเซียนนะครับโดยรวมคาดหวังว่าจะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตครับ